อีึ่งสองสอออะไรสีเล้้าปอัไหมาคะอัไหนมาพหลวหยดตัวสาวเอร์ปายดคนเอ้ย 菠萝有八，哪？菠萝有八，八，八。OK，啊，来，苹果一，一，二，二，三，三，四，四，五，六，七，八，八，九，十，十。苹果有十，十多少？OK，几啊？西瓜，西瓜。啊。 หนึ่งสองสา่าห้าหกกาก็กมอักอนี่โอเคเรามาไหนเรามารับอันนี้ชิหลี่มีอันหนึ่งส จิวจ๋วไหนไหนจ,จิวค่วมาจิวค่ะโอเคไหนมาเริ่มต้ต่ออีเออซ่าซื่ออูเลี้วชีไหนไหน,ไหนชีเาต้องชีสิโอชีเก็นมากไหนอ่ะทำนี้ก่อนอ่ะชู 玩具，玩具，玩具，玩具。那，书包，书包，本子，本子，尺子，尺子。奶奶,奶,奶嘞，奶奶，通了，通，通坐。坐给妈妈干嘛？